สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับจากาบี้นะครับมันฝรั่งแท้ทอดกรอบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะตรงนี้นะจ๊ะกับคำว่าสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าสไตล์ญี่ปุ่นมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนกินมันส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนเป็นมันฝรั่ง 60% นะครับแล้วก็น้ำมันรำข้าวนะครับ 38% แล้วก็เกลือเสริมไอโอดีน 2% มีแค่นี้ละจ้ะมาคราวนี้แกะมาชิมดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวดูที่ว่าสไตล์ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็ทั่วไปไม่ใช่เหรอนะครับ นะ มันก็แบบทั่วๆไปอ่ะโอเคคราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะครับกลิ่นมันฝรั่งก็ธรรมดาคราวนี้ชิมรสชาติ โอเคครับกินไปหลายชิ้นแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้อย่างแรกนะครับ พูดตรงนะ มันต่างจากของไทยตรงไหนพูดตรงเลย นี่ครับ ชิ้นเนี่ย ทั้งการทอด ไม่รู้อะว่ามันเป็นคำว่าสไตล์ญี่ปุ่นยังไงครับเพราะ การทอดเงี้ยเพียงแค่หาได้ทั่วไปครับหน้าโรงเรียนก็มีนะครับก็อย่างแรกคือว่าในเรื่องของขนาดชิ้นเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับพวก KFC นะเทียบง่ายสุดเลย KFC เขายังจะยาวกว่านะครับอย่างที่สองเนี่ย กรอบ มีความกรอบมีความขุ่น ซึ่งต่างจากพวก KFC หรือ McDonald's นะครับตรงนี้มันจะมีความขุ่นมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรากินพวก KFC หรือ McDonald's นะ มันจะมีความเป็นน้ำมันมากกว่านะครับมันจะมีเนื้อมากกว่าแต่นี่มันกินแล้วรู้สึกถึงความขุ่นกรุบๆกรอบๆมากกว่านะครับอันนี้คือความที่ต่างนะครับ ส่วนรสชาติ ธรรมดาเอาเงี้ยครับ ก็นะครับช่วงหลังอย่างเงี้ยไอ้รสชาติอย่างเงี้ยเบี้ยนหากินได้ตามอะไรถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วตามโรงเรียนนะมันจะมีร้านทอดเฟรนช์ฟรายเงี้ยแล้วทอดออกมาได้รสชาติใกล้เคียงนี้เลยเพี่ยก็เลยแปลกใจไงว่าเฮ้ย สไตล์ญี่ปุ่นตรงไหนนะครับถ้าถามว่า อร่อยไหมล่ะ ก็ใช้ได้ไงแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้คือว่า มันจะต้องมีความเป็นอะไรแบบเหมือน signature ความเป็นญี่ปุ่นแต่ว่ากินไปแล้วเนี่ย รู้สึกกับไม่ต่างกับของไทยที่เราหาซื้อได้ตามทั่วๆไปครับก็แบบงงๆอ่ะ สิ่งที่ต่างกับ ของไทยทั่วไปคือเวลากัดเนี่ย เห็นไหมครับมันมีรู้สึกความขุ่นมากกว่านั่นเองเพราะของไทยอ่ะที่กินก็คือว่า มันจะมีความเป็นเนื้อของ มันฝรั่งเข้ามามากกว่านะครับโอเคครับด้วยตัวการรีวิวคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับถ้าฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ